ประตูแรกอยู่ตรงถนนสามัคคีซอยสามัคคี 29 นะคะ ประตูนี้บุคคลภายนอกสามารถเข้าออกได้ทางเดียวเท่านั้นนะคะ คือเข้าออกประตูนี้เท่านั้น และจะต้องแลกบัตร แต่สำหรับคนที่อยู่ในนิชดาธานีสามารถเข้าออกประตูนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่ต้องแลกบัตรนะคะ ประตูที่ 2 คือประตู 4 ชัยทอง ประตูนี้ออกไปถนนแจ้งวัฒนะ ไม่ว่าจะไปเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไปโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลนะคะ คนที่จะเข้าออกได้คือคนที่อยู่ในนิชดาธานีเท่านั้น จะต้องมีสติกเกอร์ผ่านเข้าออกนะคะ ประตู 4 ชัยทองอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของนิชดาธานีนะคะ อยู่ใกล้ๆนิชดากรีนวิว และอยู่ใกล้ๆวงเวียน ทางออกที่ 3 คือเข้าออกทางด่วนนะคะ เป็นทางด่วนตรงแจ้งวัฒนะนะคะ คนที่จะเข้าออกทางนี้ได้จะต้องอยู่ในนิชดาธานี และมีค่าใช้จ่ายประมาณ 40,000 บาทต่อปี จ่ายให้นิชดาธานีนะคะ อยู่ใกล้ๆนิชดาอีทคลับนะคะ
ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่เพจครูแวนด้า Line @vanda.